อันนี้ก็จะเป็นการทำหูกางเกงนะคะ เราจะตัดผ้าขนาดพอดีนะคะ แล้วก็มาเย็บพับแบบนี้ค่ะ เย็บจนครบหูนะคะ กางเกงตัวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณหกหูค่ะ เราจะเย็บขนาดเท่าที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดแล้วเราจะเจียนออกนะคะ เจียนส่วน ฝั่งด้านนี้ออก เพื่อที่เดี๋ยวเราจะไปแบะรีดตะเข็บแบบนี้นะคะ รีดตะเข็บแบะออกแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมากลับนะคะ กลับหูกางเกงโดยใช้เหล็กยาวๆนะคะ คือก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นเหล็กกลับหูกางเกงนั่นแหละ ก็เอามากลับแล้วก็ดึงออกมาแล้วเราก็ไปรีดนะคะ เมื่อกลับหูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเย็บเดินคิ้วทั้งสองริมค่ะ